เออแล้วตอนนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับปกติใครเล่น YouTube บ้างไหมครับ ทุกคนต้องเล่นอยู่แล้วนะกด YouTube ดู เอ็ม เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ดูละครดู คือตอนนี้เขามีนโยบายว่าเพลงแรกๆนะครับที่เพิ่งออกของ Grammy เนี่ยอาจจะไม่ให้ปล่อยลง YouTube ไม่ใช่อาจหรอกก็ยังไม่ให้ปล่อย แต่ไม่ใช่ไม่ให้ปล่อยตลอดไปนะครับแต่ว่าเราต้องอาจจะรอสัก เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะดูได้ เอ่อตามช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับ หรือว่า Bang Channel อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งต่อๆไปเนี่ยเขาอาจจะทำเว็บไซต์ขึ้นมา เพื่อเอาไว้ดู เอ็ม วี อย่างเดียวนะฮะอย่าเพิ่งตกใจจริงๆเพลงของเอ่อทุกคนในค่ายนะครับยังมีให้ได้ชมกันปกตินะฮะ อาจจะต้องเป็นแผนการตลาดนะครับเพื่อพวกผมจะได้ตังค์บ้างนะครับ <laughs> อ่ะ เอาไงดี เอาร้องเพลงต่อ ขออีกสองเพลงแล้วไปแล้วขอให้สนุกสนุกกันหน่อยแล้วเย้มากอดกันหน่อยดีกว่าเพลงนี้ ยิ่งเธอว่าเธอคิดถึง ฉันก็ยิ่งจะคิดถึงเธอ ได้คุยแต่ไม่ได้เจอ ฉันคงทนไม่ไหวแน่ๆ yeah. หากว่าเธอไม่ว่าอะไร หากไม่ยุ่งยาก ก็รู้ว่าดึกแต่คิดถึงจังอยู่ที่ไหน อยากจะไปใกล้ๆไปก่อน ก่อนให้หายคิดเอาใหม่ อยู่ที่ไหน ส่งแค่ใจไปคงไม่ถึง ยิ่งคิดถึงก็ยิ่ง ต้องกอด น้องน้อง น้องครับน้องข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้รู้ใช่ไหมว่าเวลาพี่ถามว่าอยู่ที่ไหนเราจะบอกว่าอะไร โอเคนะครับพูดดังๆนะโอเคโอเคไหมครับ ไอ ที Square หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ยิ่งภายในคืนหนาว เขาว่ายิ่งให้อยู่ใกล้ๆ ให้เป็นผ้าห่มหัวใจ ไม่ให้ใครต้องหนาวเติมสมาแล้ว หากว่าเธอไม่ว่าอะไร หากไม่ยุ่งยาก ก็รู้ว่าดึกช่วยดังๆอยู่ที่ไหน ส่งแค่ ไปไปก่อน กอดให้หายคิดถึง อยู่ที่ไหน ส่งแค่ใจไปคงไม่ซึ้ง ยิ่งคิดถึงก็ยิ่ง ต้องกอดเธอให้หายคิดถึง ยังจำกลิ่นความหอมนั้นได้ฉันอยากเจอ เธอเหลือเกิน อยู่ที่ไหน อยากจะไปใกล้ๆไปก่อน กอดให้หายคิดถึง อยู่ที่ไหน ส่งแค่ใจไปคงไม่ซึ้ง ยิ่งคิดถึงก็ยิ่งไปรอบ อยู่ที่ไหน อยากจะไปใกล้ๆไปก่อน กอดให้หายคิดถึง อยู่ที่ไหน ส่งแค่ใจไปคงไม่ซึ้ง ยิ่งคิดถึงก็ยิ่ง ต้องกอด วันนี้